ก็สวัสดีครับนะทุกท่านนะครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปให้ชมกันนะครับ กับเหยื่อตัวใหม่ที่ผมทำนะครับ เป็นกบยางนะ ขนาด 3.5 เซนน้ำหนัก 8 กรัมกว่าๆเกือบ 9 กรัมนะครับ ก็ รูปทรงก็ จะเป็นแบบที่เห็นนะครับ นะรูปทรงเหมือนเรียกกบนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นกบนะ มี2ใบพัดเคาะกันนะครับ ปุ่มกันฉีกใต้ท้องนะครับ เนี่ย ปุ่มกันฉีกตรงลูกหมุนเนี่ยนะ แล้วก็ องศาเบ็ดนะครับเปิด เกิน 100% แน่นอนนะครับ ผมทำว่าให้ปลากัดติดง่ายนะครับ การเดินน้ำของเหยื่อเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนจะมืดนะ ครับ เดินน้ำดีครับ ใบพัดดัง นะใบพัดดังอย่างที่เห็นเลยนะ ครับ เหยื่อตัวนี้มี2 action ด้วยกันนะครับ ในตัวเดียวนะมี2 action กรอมาช้าๆ ใบพัดจะทำงานนะครับ ถ้ากอเร็วๆหมุนเหยื่อกลับมาเร็วๆนะครับ speed เหยื่อมันจะส่ายตูดตึ๊ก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 นะครับ มันจะส่ายตูดนะผมจะตีให้ดู จะชัดไหมนะนี่ครับ มันจะส่ายตูดตึ๊ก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 นะครับ นะ มันก็จะเป็น อีก วิธีหนึ่งเพื่อเรียกให้ปลา เข้ามากัดเหยื่อ ได้เร็วขึ้นนะครับ ผมพยายามจะทำให้มัน ถูกใจนะครับ แล้วก็เหยื่อของผมนะครับ น้ำหนัก8 กรัมกว่า จมน้ำนะครับแต่ว่าจมลงช้าๆนะเพราะว่าตัวมันป่องนะครับ ก็ตัวมันจะป่องนะครับข้างหลังมันจะพองๆนะครับ ข้างหลังมันจะพองๆ รูปทรงอย่างที่เห็นเลยครับ ก็ มีลวดนะครับลวดใส่ไว้ตรงลูกหมุนนะครับ การลูกหมุนหลุดหายการขาดนะครับใช้งานได้ทนนะครับ ราคาเนี่ยผมบอกเลยครับ100 บาทมีทอนแน่นอนแล้วทอนเหลือเติมน้ำมัน วิ่งออก หมายได้ด้วยนะครับ ราคาในหลักสิบผมบอกเลย หลักสิบแน่นอน แต่ขอผมทดสอบทดลองเทสให้ดีก่อนนะครับ ว่าผ่านแน่นอนผมจะถึง ทำขายนะครับ ก็ทำขายก็คือทำขายก็ขายแบบ ยังไงอะ ลงเพจนี่นะครับลงเพจเหยื่อนี่นะครับ หรือว่าลงถ่ายทอดใน YouTube นะครับถ่ายทำ YouTube ให้ดูกันนะครับผลงานเป็นแบบไหนก็ฝากติดตามใน YouTube นะครับ แต่ช่วงนี้ขอทดสอบก่อนนะครับว่า จะ เป็นอย่างไรให้เทสให้ผ่านให้ถูกใจผมนะครับ ผมถึงจะทำขายนะ ก็ฝากนะกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะรอชมคลิปใหม่ๆ กับเหยื่อ กบยางตัวใหม่ที่ผมได้ทำนะครับ ก็จะไปที่ไหนไปตกปลาช่อนคลอง ที่ไหนก็รอติดตามผลงานครับ ผมจะลงใน YouTube นะครับ ถ้าออกผมจะลงไว้เลยนะครับ ได้ผลงานหรือไม่ได้ผลงานก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ ที่เงียบหาย ไม่ได้ไปไหนครับ ตั้งใจทำเหยื่อนะครับ ฝากนาๆไว้ด้วยนะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ